สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการเปิดน้ำนิดนึงนะ นิดนึง <laughs> ตอนนี้นะครับก็ปลูกเสร็จแล้วแล้วก็เหลือตรงนู้นหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงเดี๋ยวผมพามาดูการเปิดน้ำของเรานิดนึงนะ ตอนนี้เราเร่งเครื่องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ได้เร่งมากนะครับไม่ได้เร่งมากเร่งให้พอประมาณที่เรียกว่าให้น้ำเนี่ยมันหยดลงต้นนะเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงเข้ามาดูกันผมอาจจะไลฟ์ไม่นานนะเพราะแบตเตอรี่มีไม่เยอะนะครับ โอเค ทุกท่านเห็นตรงนี้นะเห็นตรงนี้นะ เห็นตรงนี้นะ ทุกท่านอาจจะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเปิดน้ำไว้ ไม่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 เต็มอัตราเครื่องนะครับเปิดที่ประมาณหนึ่งนะให้น้ำเนี่ยมันลงไปถึงก้นหลุม ผมบอกเลยนะครับว่าชุดนี้แปลงนี้ แปลงนี้นะครับเปิดทีเดียว หนึ่งพัน หัว หนึ่งพัน หัวทีเดียวนะครับแล้วเครื่องไม่ได้เร่งด้วยนะครับเครื่องเปิดธรรมดานะครับ เปิดน้ำทีเดียว หนึ่งพัน หัวเหวี่ยง หนึ่งพัน หัวเหวี่ยงตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน หัวเหวี่ยงนะครับ เพราะว่า ทุเรียนหกร้อยสามสิบต้นนะครับมันก็จะได้เป็นต้นอันต้นเลยนะแล้วก็ตรงกลางบวกไปด้วยนะครับสำหรับปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยเดี๋ยววันที่รื้อกล้วยตรงนี้เราก็ไม่ได้รื้อนะเพราะว่าระบบน้ำตรงนี้นะครับวางเป็นสามแฉกนี้ ระบบน้ำนี่วางเป็นสามแฉกนะครับ สังเกตว่ามันจะไขว้ไขว้เงี้ยหนึ่งสองไขว้อย่างนี้ไขว้อย่างนี้แล้วก็เข้ากลางเข้ากลางตรงนี้อนาคตปลูกอ่าเร็วๆนี้ปลูกปลูกกล้วยด้วยแล้ววันที่กล้วยรื้อแล้วปุ๊บระบบน้ำจะเป็นสามแฉกอย่างนี้พอดี สังเกตดูนะ เข้าอย่างนี้เข้าอย่างนี้นะครับรดน้ำตรงนี้พอดีนะครับแล้วเข้าอย่างนี้เข้าอย่างนี้รดน้ำตรงนี้พอดี ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะให้ดูทุกท่านจะได้เห็นเป็นมุมนะดูตัวอย่างอย่างนี้ รดอย่างนี้นะครับมันก็จะใช้หัวช่วย แบบนี้นะครับตรงนี้ก็เข้าต้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยววันที่ไม่ปลูกกล้วยอันนี้พูดถึงแค่ทุเรียนนะอันนี้แบบสมมติเอากล้วยออกนะ มันจะได้น้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ได้น้ำตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ปลูกนี่นะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นโคกละสามอันนะครับ จบที่ หนึ่งพัน หัว เปิดเครื่องอยู่ที่ ประมาณหนึ่งไม่เร่งมากเป็นไงบ้าง ฮะ ดูหมดแล้วนะหัวหัวตัน หัวไม่ตันแล้วนะมีแต่หัวหลุด หัวแตก <laughs> อ่าจบที่ จ้า จบที่ ตรงนี้นะครับให้ดูยาวๆ หนึ่งพัน หัวเหวี่ยงน้ำ สี่ประตูนี้นะครับผมแบ่งล็อกไว้นะ หนึ่งพัน หัวเหวี่ยงน้ำนะครับ เปิดทีเดียว หนึ่งพัน หัวนะ หนึ่งพัน หัวอัตราของหัวเหวี่ยงอยู่ที่สามร้อยลิตรฟิกนะครับ สามร้อยลิตรต่อนาทีนะครับหัวเหวี่ยงที่ผมใช้นะครับ หัวเหวี่ยงที่ผมใช้สามร้อยลิตรต่อเอ้ยสามร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับก็ตกที่ประมาณห้า หก ประมาณห้าลิตรต่อนาทีนะ แต่ท่อน้ำนะครับเป็นเมนหกนิ้วเดินอยู่นะครับเป็นเมนหกนิ้วเดินอยู่นะครับแล้วก็ซอยเข้าสี่ เป็นท่อรองประธานเป็นสี่นิ้วนะครับแล้วเข้าเข้าสองนะครับเข้าสองนิ้วออกแขนงสี่หุนนะครับแล้วก็ขึ้นโดมาออกที่สามร้อยลิตรต่อ ชั่วโมงหัวนะเหวี่ยงน้ำนะครับ อันนี้ลุงหมูไม่ได้เร่งเครื่องนะครับลุงหมู stop เบาเครื่องลงมานิดนึงนะครับให้น้ำเนี่ยมันหยดตึ้ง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 ไปเป็นเป็นเม็ดที่ที่ต้นนะครับ พอถ้าตดเปิด เยอะๆจริงๆน้ำจะแรงฟูอย่างนี้เลยหนึ่งพันหัวนี่แบบกูจะเห็นเป็นฟองน้ำเลย ตอนนี้ลุงหมูเอาแค่พอประมาณนะครับ แบบนี้หนึ่งพันหัว ตอนนี้ก็ทีมงานก็ เช็คอยู่นะครับว่าตรงไหนหัวตันบ้างนะครับต้องไปเช็คนะ เครื่องเปิดอยู่นี่ผมให้ดูน้ำนะครับที่เราลด น้ำที่เราลดนะครับ หนึ่งพันหัวนะ Success Success นะครับ แปลงนี้แปลงนี้ก็ออกแบบ ดีไซน์ บนกระดาษก่อนนะ คุณมีที่คุณมีโคกคุณมีอะไรแล้วนะครับ ที่ปรับที่ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นตุ้มปั๊มๆนะครับป้าตุ้ยปรับให้เป็นพื้นที่เสมอ ปรับเป็นพื้นที่เสมอนะครับข้อดีของพื้นที่เสมอที่เราปรับนะครับก็คือการโรระบบน้ำเนี่ย มันก็จะ smooth ขึ้นนะครับเครื่องที่เราใช้นะครับเป็น เครื่องยนต์นะครับปั๊มเครื่องสูบน้ำเป็นปั๊มยนต์เจ็ดสิบห้าแรง เป็นปั๊มหอยโข่งใบพัดเดียวนะครับใบใหญ่ ห้านิ้วออกสี่นิ้วขยายทางดูดเป็นหกนิ้ว ทางส่งหกนิ้วนะครับส่งมานี่นะครับ แบบนี้ อันนี้เปิดพอประมาณนะครับเปิดพอประมาณ หนึ่งพัน หัวจริงๆด้วยแหละนะผมนับแล้ว หนึ่งพัน หัวนะครับ ก็เดี๋ยวแปลงนี้เปิดทีเดียวจบเลย success งานเลยนะครับจบเลยงาน ก็เปิดน้ำ ให้ตีชั่วโมงหนึ่งอะเปิดชั่วโมงเดียวพอ บอกว่าเปิดสองวันสองรอบสองชั่วโมงนะครับเปิดทีเดียวสองชั่วโมงเช้าเย็นนะครับจบเลย จบเลยนะครับทีเดียวจบเลยแบบนี้ ให้ดูฟุ้งๆอย่างนี้ ไปถึงนู่นเลยนะครับ แบบนี้ ที่ ปลูกเสร็จแล้วนะครับปลูกเสร็จแล้ว ตรงที่เป็นลกล่องฟูกนะครับหนึ่งพันหัวหัวเบี่ยงน้ำ นะครับ ให้ดูชัดๆแบตเตอรี่ผมมีไม่เยอะ เครื่องยนต์เป็นปั๊มยนต์นะครับปั๊มยนต์อยู่นู้นผมพูดเลยนะครับว่าปั๊มเราอยู่นู้นเลยนะตรงนี้ผมนะทุกท่านเห็นนะ แล้วก็เดินท่อไปนะครับยาว ยาวไปนะครับยาวไปแล้วไปเอาถนนแล้วก็ตีกลับมาตรงนี้ผมนะตีกลับมาตรงนี้ผม ตีกับที่ผมแล้วก็เป็นโค้งโค้งทั้งหมดจะไม่ให้โค้งเก้าสิบนะครับโค้งเก้าสิบตีเข้านี่ โค้งเข้านี่ปลายท่ออยู่ทางโน้นนะครับปลายท่ออยู่ตรงถนนนะครับผมไม่ได้เดินแยกมานะผมต้องการน้ำให้มันเป็น เส้นเดียวเลยนะครับท่อเมน หนึ่งกิโลท่อเมนหนึ่งกิโลเมนหกนิ้วนะครับ success วันนี้ให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับการทำสวนแปลงสาธิตที่สี่ การปลูกทุเรียน รุ่นใหญ่ รดน้ำทีเดียว หนึ่งพัน หัว หนึ่งพัน หัวนะครับ รดน้ำทีเดียว หนึ่งพัน หัว อ่า สำเร็จเดี๋ยวตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำยาวๆไปนะครับให้ทุเรียนได้ทานน้ำได้ดื่มน้ำ <laughs> ได้ได้ซึมซับน้ำล่าของเขานะครับอ่า นี่นะทุกท่านดูนะผมให้ดูกันแบบนี้นะครับชัดๆก็ใครปลูกทุเรียนนะครับก็ผมแนะนำว่าศึกษาเรื่องการ ทำสวนก็เอาแบบระบบน้ำด้วยนะครับเอาแบบระบบน้ำด้วย เอาแบบระบบน้ำเสร็จนะครับเราก็จะมา เราจะรู้ว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่ให้เหมาะสมกับแปลงเกษตรของเรานะครับชุดนี้ผมออกแบบที่กระดาษก่อน ออกแบบที่กระดาษก่อนแล้วเราก็ ไปเลือกปั๊มนะครับปั๊มนะครับเราใช้ของบริษัทศักดิ์สิริอุตสาหกรรมจำกัดนะครับของอาจารย์ชาวและคุณพึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อเขาได้นะเพราะว่า คือการซื้อปั๊มนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านนะมันจะมีปั๊มที่ราคา หลายบาทแล้วก็คุณภาพดีแต่ปั๊มที่เราใช้นะครับ คือมันสามารถผ่านการเทสได้นะครับปั๊มที่ผมใช้ที่เราเอามาใช้แปลงนี้นะครับที่น้ำห้าบาร์นะครับ ได้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบคิว ห้าบาร์หนึ่งร้อยห้าสิบคิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราส่งอันนี้พูดถึงที่การให้น้ำดูดน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าน้ำของที่เรายืดยืดไปประมาณสัก ห้าเมตรหน่อยๆผมตีสักร้อยคิวก็พอผมตีน้อยๆเลย แบบนี้แต่ถ้ามันลดได้ หนึ่งพัน หัวผมใช้คำว่ามันเกินร้อยคิว มันเกินร้อยคิวครับ ก็ใครสนใจปลูกทุเรียนก็มาคุยกันได้นะครับเรื่องทั้งปลูกต้นไม้ พันธุ์ทุเรียนยังไงพันธุ์อะไรมีพันธุ์อะไรแนะนำบ้างหรือว่า ให้เราแนะนำเรื่องการวางแปลงทุเรียนก็ได้ครับก็เดี๋ยวมาคุยกันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์กันได้ อ่าแบบนี้ ให้ดูกัน จริงๆจังๆกับแปลงนี้แล้วเดี๋ยวอัปเดตติดตามกันดูว่า เป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับเลี้ยงกันไปเรื่อยแบบนี้ ขอทุเรียนเป็นพืชที่ใช้น้ำมากนะครับ เป็นพืชที่ใช้น้ำนะ ให้น้ำไปเลยครับอย่าไปกลัวรากเน่านี่ให้ดูสวยๆผมไม่ดูผมดัลลี่จะใช้ดู อันนี้เราเปิดเบาๆนะครับเราไม่ได้เร่งเครื่องมากนะครับเปิดเบาๆ แบบนี้ครับ แปลงนี้ ออกแบบตั้งแต่คิดตั้งแต่ทำทำโคก ยกล่อง จะสร้างแบบไหน และต้องเดินท่อเมนน้ำเท่าไหร่เราจะใช้เวลารดน้ำเท่าไหร่ แบบนี้ Success นี่คือแปลงนี้เราทุ่มทุนสร้างให้เพื่อสมาชิกเลยนะครับ เป็นทุเรียนรุ่นใหญ่จริงๆคุณดูดิคุณเทียบกับคนแล้วคนปลูกมันสวยแค่ไหนเห็นไหม โอ้โหมันโตมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้นะผมไปสัมภาษณ์ป้าตุ้ยนิดนึงแบตพอไหมเนี่ย เดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวเดินไปไกลนิดนึงนี่ผม ภูมิใจนำเสนอมากนะครับวันนี้เราปลูกแต่เช้านะครับ ใช้อัตรากำลัง ประกอบกำลังพลยันอยู่ที่ประมาณยี่สิบท่าน ยี่สิบท่านในการที่จะต้องให้เสร็จวันนี้แล้วก็แมคโครหนึ่งคันนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ยี่สิบไร่นะครับ ปลูกทุเรียนอยู่ที่หกร้อยสามสิบต้นนะครับ ปลูกแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเราไว้ ปลูกอย่างอื่นนะครับแล้วก็ไปทำกล้าพันธุ์นะ นี่เป็นแปลงสาธิตให้ดูนะครับผม พูดได้เลยว่า ออกแบบเรียบร้อยออกแบบเรียบร้อยนะครับ นี่ สวยๆต้นใหญ่ๆนะครับระบบน้ำรดพร้อมกันทีเดียว รดทีเดียว การออกแบบปั๊มนะครับหรืออะไรเรื่องที่เราเลือกใช้นะครับมันก็การออกแบบท่อใหญ่ ใช้เวลาน้อยน้ำมันโฟดีเราทำน้ำโฟดี สิ่งที่คุณจะได้คือ พลังค่าพลังงานที่เราใช้เนี่ยมันก็จะ ไม่แพงไปมันถือว่าคุ้มมันถือว่าคุ้ม นะครับ เดินเนี่ยทีมงานเต็มเลยครับตอนนี้ แล้วเหลือตรงนู้นหน่อยหนึ่งที่เรายกกระป๋อมก็เดี๋ยวตรงนี้เสร็จก็ไปรถทางนั้นนะครับ โอ้เดี๋ยวนะ แบตจะหมดก่อนไหมเนี่ย ตอนนี้เริ่มชุ่มแล้วนะ เริ่มชุ่มแล้ว หัวเหวี่ยงนี้นะครับเป็นหัวเหวี่ยง fix นะ fix ที่สามร้อยลิตรต่อนาทีเลยนะเอ้ยต่อชั่วโมงนะครับ เป็นค่า fix นะครับเป็นค่า fix นี่ โอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์ป้าตุ้ยนิดนึงเป็นไงบ้างครับป้าตุ้ย เดี๋ยวดูทีมงานของเราเดี๋ยววันนี้นะผมไปดูทีมงานของเราวันนี้
ทีมงานเหนื่อยทีมงานเหนื่อย
อ่าสัมภาษณ์ป้าตุ้ยหน่อยป้าตุ้ยหันมาทางนู้นหน่อย
โอ้ยอีกแล้ว
เป็นไงบ้างหนึ่งพันหัววันนี้ครับ
หนึ่งพันหัววันนี้เหรอ ก็พอใจมากๆอืม
พอใจมากๆ
พอใจมากๆ คือเรา save เวลาไปได้เยอะเลย
โอ้ย
เนี่ยวันเนี้ย อ่าเราปลูกใหม่ป้าปลูกใหม่นะ ดูแล้วก็ขอให้ฟังป้าอัดสองชั่วโมงเลยนะ
อ่าเอาสองชั่วโมง
อ่า ถ้าหัวแบบนี้คุณต้องอัดสองชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหัวสเปรย์คุณก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องอัด
อ่านะครับ อ่าถ้าเป็นหัวแบบผ่าผ่าด้านเดียวยิงเงี้ยปู๊
อ่าคือเหวี่ยงอันนี้เราจะปลูกกล้วยด้วยไง
อย่างเงี้ยนะ
จะใส่กล้วยไข่ เราเลยใช้หัวเหวี่ยงนี่ทั้งแปลง
ครับ
สองชั่วโมง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอีกสองชั่วโมง
อ่า
เย็นอีกสองชั่วโมง เรายังไงต้องให้ฉ่ำหลุมก้นหลุม
เน้นเลยเน้นเลย
เน้นเน้น
เน้นเน้นเลยนะครับ
ต้องเน้น
หนึ่ง หนึ่งพันหัวเป็นไงบ้างครับวันนี้เปิดทีเดียว
ดีใจมาก save เวลา
ใช้คำว่าใช้คำว่าโอ้โห
ไม่ต้องทั้งวัน
เยอะนะเวลามีค่านะ
ใช่ เวลามีค่าอย่างเงี้ยทำอื่นอีก
อ่า
เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องเอาทุเรียนมาลงตะกร้าอีกลงถุงใหญ่อีกอะไรอีกไว้หัวฝนเพื่อลูกค้า
อ่า
เพราะต้องทำของไม่ให้ขาด
โอเค
ตรงนู้นมีสระ
เราทำให้ดูแล้วแปลงสาธิตนี้ก็
มีคลอง
สี่แปลงสาธิตแล้วนะครับติด
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูถึงไลน์นี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับป้าตุ้ยแบบนี้นะผมให้ดู แบบนี้นะครับ
ไมโครล่ะ
แปลงนี้ จัดมาเพื่อ save เวลา ต้นใหญ่นะครับ save เวลา
ใครถือไปเผื่อแมคโครหน่อยสิ
ระบบรดน้ำ save เวลานะครับ ลงทุนอาจจะสูงนิดนึงแต่ เวลามีค่านะครับเวลามีค่าขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้สั้นๆนะ โอเคไลน์นี้สั้นๆโอเคขอบคุณมากทุกท่านที่ดูไลน์นี้นะครับสวัสดีครับผม